กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับสมมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เบนซ์เหรียญไทยนะครับผม ก็ วันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญ2 บาทนะครับของในหลวงในรัชกาลที่ 10 นะครับ ซึ่งทางเราก็มี Facebook นะครับเบนซ์เหรียญไทยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ทำการติดต่อนะครับ เพื่อ ซื้อขายหรือประเมินราคาเหรียญนะครับ ก็จะมีการประกาศรับซื้อในคลิปเรียวด้วยนะครับผม แล้วก็มี Line แอดนะครับ Line แอดอยู่ที่หน้าช่องของผมนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญ2 บาทสีทองนะครับ ของรัชกาลที่ 10 นะครับ ก็ราคาเริ่มต้นนะครับเหรียญละ 500 บาทนะครับ แต่นะครับ ให้เพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ดูข้อมูลนะครับของเหรียญ2 บาท กันให้ดีๆก่อนที่จะนำมาขายนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกเหรียญที่จะมีราคานะครับ แต่ถ้าคุณไปเจอนะครับ ทุกปีทุกพศเลยนะครับ ผมยินดีรับซื้อให้เลยทุกปีทุกพศ ถ้าคุณไปเจอ ซึ่งนะครับเหรียญ2 บาทนะครับของรัชกาลที่ 10 นะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเขามีลักษณะเป็น ทองเหลืองนะครับ เป็นทองเหลือง ก็จะเป็นสีทองแบบนี้นะครับถ้าเป็นสีทองแบบนี้นะครับ ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับเหรียญสีทองแบบนี้ แต่ก็ไม่ใช่เหรียญที่ถือว่าแปลกอะไรนะครับ สำหรับเหรียญที่ผมจะรับซื้อนะครับ ไม่ถือว่าเป็นเหรียญแปลกสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะค้นพบได้นะครับ เนื่องจากเหรียญนี้นะครับ เนื่องจากเหรียญนี้นะเพื่อนๆเห็น ร่องรอยบริเวณ เหรียญหรือเปล่าครับ น่าจะเห็นนะครับ ซึ่งจะเป็นรอยสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ อันนี้นะครับเป็นทองแดงนะครับผม ซึ่งต่อให้คุณไปขัดยังไง มันก็ยังเป็นทองแดงอยู่นะครับ ในส่วนของ เหรียญนะตรงนี้นะครับ เนื่องจากอะไรนะครับ เนื่องจากส่วนผสมนะครับ ของเหรียญ2 บาทนะครับ ปีพศ 2561 ขึ้นไปเนี่ย ของรัชกาลที่ 10นี่ก็จะเป็นปี 2562 นะครับผม ซึ่ง นะครับส่วนผสมของเหรียญ2 บาทนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับถ้าเป็นเหรียญสีทองเหลือง จะใช้ทองแดงกับทองเหลืองนะครับ ในการเป็นส่วนผสมนะครับ แล้วก็จะมีส่วนผสมของนิกเกิลเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับ ซึ่งถ้าคุณไปเจอเหรียญที่มีลักษณะนะครับ ส่วนผสมทองแดงมากกว่านะครับ ทองเหลือง เรายินดีรับซื้อเริ่มต้นให้ในราคา 500 บาทนะครับ แล้วก็สวยๆเนี่ยอาจจะได้ถึง 1,000 บาทเลย นะครับ สังเกตยังไงสังเกตง่ายๆนะไม่ใช่สีทองนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ไม่ใช่สีทองเหลืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหรียญซ้ายมือนะครับก็จะเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับผม อาจจะเห็นชัดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะชัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่แปลกนะครับ อย่างนี้ขายได้นะครับ เนื่องจาก ส่วนผสมผิดพลาดนะครับผม ซึ่งอย่างนี้นะครับ รับซื้อนะครับ แล้วแบบนี้นะครับ แบบนี้ยังไม่รับนะครับ ให้เพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ดูคลิปให้จบด้วยนะครับผม รับซื้อแต่แบบฝั่ง ซ้ายมือนะครับผม ซ้ายมือที่เป็น ทองแดงเท่านั้นนะครับ ฝั่งขวามือทองเหลืองยังไม่รับนะครับอันนี้ก็น่าจะเห็นได้ชัดแล้วล่ะ ว่ามีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับผมไม่ได้เหมือนกัน นะครับ เหรียญนี้เกิดจากการนะครับคำนวณสูตรผสมนะครับ ก็คือใส่ ทองแดงมากกว่าทองเหลืองนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีเหรียญ ทองเหลืองแบบทองแดงแบบในคลิปนะครับ เรายินดีรับซื้อในเริ่มต้นในราคา 500 บาทจนถึง 1,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับผม ก่อนจะใช้เหรียญใช้อะไรก็ รบกวนนะครับ ช่วยดูกันให้ดีๆนะครับ แต่ถ้าใครมี ติดต่อมาที่ Facebook นะครับพิมพ์ค้นหาใน Facebook ไปนะครับว่าเบนซ์เหรียญไทยนะครับ แล้วก็มี LINE แอดที่หน้าช่องนะครับ เข้าไปที่ ช่องเหรียญไทยวัตถุไม่ใช่เหรียญไทยวัตถุมงคล เข้าไปที่ช่องเบนซ์เหรียญไทย FC นะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเจอ LINE แอดของผมอยู่ที่หน้าช่องนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ